All New Corolla Altis S Sport White Perfect Derm White Essence จาก L'Oreal Paris Dove Hair Care วิตามิน
ชีวิตคนเรานะคะคุณผู้ชมใครๆก็อยากจะสุขภาพดีรูปร่างดีสวยและมีความสุขแต่เราก็ต้องเริ่มทำสิคะดิฉันมีพี่สาวคนหนึ่งที่เป็นไอดอลในการดูแลตัวเองรูปร่างอาหารการกินเธอคนนี้ถึงแม้ว่าอายุหกสิบแล้ว แต่เธอก็พร้อมที่จะ เปลือยกายและถ่ายนูดได้เสมอถ้าคุณต้องการนะคะขอพบกับพี่ม้าอรนภากฤษฎีค่ะ กายเป๊ะค่ะเชิญค่ะ
อาย
อายอะไรพี่คะพี่ดูรูปพี่ใหญ่โตมโหระทึกค่ะ
<laughs> ไว้
คือถ้าจะให้ถ่ายนูดคุณพี่ก็ถ่ายได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอาอย่างล่ะ
นี่ไง เวลาหนูเล่าเรื่องพี่ไม้ให้หลายๆคนฟังทุกคนจะตกตะลึงว่าฮะพี่ม้าหกสิบแล้วอ่ะ
จริงๆไม่อยากเลยอ่ะมันทำไมมาถึงเร็วจังเลยก็ไม่รู้
เออเดี๋ยว แต่เป็นคนอายุหกสิบที่ทุกคนตกตะลึงมาก
เออ เออเวลาไปไหนมาไหนทุกคนก็ไม่คิดว่าจะอายุขนาดนี้มันก็ไม่ค่อยดูแลเลยอ่ะเราก็บอกว่าดูแลฉันหน่อยฉันแก่กับแม่กันนะ
เออ วันนี้พี่ม้ากระเป๋ามาด้วยนะคะแต่จะไม่ใช่
ฮะ
Hermes นะคะ
ไม่ไม่ขอโทษนะฮะวันนี้กระเป๋า ไม่สวยแต่เก็บความร้อนความเย็นได้ฮะ
นี่ไง คือเวลาไปทำงานกับพี่ม้าพี่ม้าจะมีกระเป๋านี้คู่กายไว้ตลอดเวลา
ฮะ
อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าของในกระเป๋านั้นมีอะไรบ้างคะพี่ม้าคะ
อายจังเลยอ่ะ อ่ะก่อนเริ่ม ก็เป็นเป็นเป็นของที่เราไม่ไปเป็นภาระให้กับใคร
ค่ะ
ในเมื่อเรา เอ่อกินอะไรไม่เหมือนคนอื่นเขาเราก็จะต้องมีเป็นของตัวของเราเอง
อ่า
อย่างเช่นเอ่อมื้อเย็นเราก็จะมีซุปผัก
และนี่พี่ซุปผักพี่ทำเองเลยเหรอจ๊ะ
ซุปผักก็มันมีสูตรแล้วก็ให้น้องสาวทำ เอ่อต้มน้ำแล้วก็เอาผักใส่เข้าไปเสร็จแล้วถ้าเกิดจะให้มีรสชาติหน่อยก็เอาเกลือลง
นิดหน่อย
อ่าแล้วก็เอาไอ้ที่มันเป็นแบบว่ามีรสชาติเป็นแบบเจอย่างเงี้ย
อ่า
พวกพวกเขาเรียกว่าอะไร ปรุงรสน่ะ
อ่าอ่า
แบบเจเนี่ยก็ใส่ลงไปก็จะเป็นอย่างเงี้ย
แล้วพี่ต้มอยู่นานไหมจ๊ะ
ไม่รู้สิน้องสาวมันทำอ่ะ
อ้าว อ๋อน้องสาวทำ ก็ให้มันดูเปื่อยยุ่ย
อ่าก็ให้มันแบบว่าเป็นซุปอ่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องยุ่ยมากหรอก
แล้วก็สามารถอันนี้ก็รับประทานได้
เออก็ลองกินสิ
พี่พี่ต้องกินงี้ตลอดไหมหรือว่ากินเฉพาะช่วงเวลาที่
ถ้าสมมุติว่าเป็นช่วงที่แบบว่าซีเรียสมากๆกับการที่เราจะต้องใช้ร่างนะเอาแบบชนิดที่เรียกว่าไดเอทเนี่ยเราก็จะกินอันนี้
อ่า อ่า ทุกวัน
ทุกวันแต่มันจะเป็นจะเป็นคอร์สนะ
อ่า
ในเจ็ดวันเนี่ยมันก็จะมีกินตั้งแต่วันที่สองไปถึงวันที่เจ็ด
อ๋อ แล้วกินแค่เจ็ดวันพอ
อ่าฮะ กินแค่เจ็ดวัน
อ๋อแล้วยัง
ทั้งหมดเป็นคอร์ส
พอหลังจากนั้นก็โอเคหุ่นเสียละ
หลังจากนั้นก็จะเสียแล้วเราอยากเสียอีกแล้วก็ทำอย่างนี้อีกเจ็ดวันแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกๆเจ็ดวัน
อ่า เออ แต่นี่พี่กินเฉพาะมื้อเย็น
ไม่แล้วแต่บางบางบางวันมันก็จะมีมื้อกลางวัน
เหรอ อ่า
กับมื้อเย็น
อ่า
บางวันก็กินได้ทั้งวัน
อันนี้ถือว่าเป็นคอร์สแบบเร่งรัดไดเอทช่วงที่จะต้องเปลือยกายแล้วมีผ้ามาปิดเท่านั้นเอง
อ่า มีแต่รองเท้า
มีแต่รองเท้า
เอ อ
เออแค่นั้น
ปิดไม่ปิดมีแต่รองเท้า
อย่างอื่นแล้วจ้ะพี่
อันนี้แอปเปิลนี่ต้องมีทุกวันนะ
อ่ากินแอปเปิลทุกวัน
ต้องกินแอปเปิลทุกวัน
ที่เขาบอกว่ากินแอปเปิลวันละผลก็คุณก็จะห่างไกลหมอนะ
ก็อ่า หมอไปอันนี้พวกของขบเคี้ยวพวกเธอกินไอ้พวกนี้ใช่ไหมอะไรวะ
เออ ขนมถุง
ถุงถุงฉันก็มีอันนี้ฉันมีแอปเปิลแห้ง
แอปเปิล โอ้ตา
และนี้ฉันติดอยู่ตลอดเวลาลองกินไหม
นี่นี่ อุ้ยอันนี้เด็ดอันนี้เด็ด อันนี้เด็ดคือพอพี่ม้าเปิดมานะบอกเลยทุกคนต้องแย่ง
<laughs>
เฮ้ยไงอร่อย
เออเออ
มันคือกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งแล้วเอาไปเอาไปอบ กุ้งแห้งอบอบให้มันกรอบ
เข้าไป ไมโครเวฟได้ไหมพี่
ถ้าไมโครเวฟก็ได้สักประมาณห้านาที
กี่นาทีคะ แล้วมันกรอบอย่างนี้เลย
แล้วมันกรอบอย่างนี้เลย
อร่อยอ่ะ
จริงอร่อยเนาะ
ใช่
แล้วต้องเป็นกุ้งแห้งดีจ้ะกุ้งแห้งไม่ดีก็เค็มเกินอันนี้กำลังเปร่มเปร่มอย่างนี้กำลังงาม
อ๋อต้องใช้กุ้ง ใช่ใช่ เป็น snack ของพี่
ใช่อันนี้ก็เป็น snack
เวลาอยากกินอะไรกรุบกรอบเค็มนิดๆกินอัน้นี้แทน
ก็ได อืมแล้วก็จะมีอีอีอีเล็กๆก็ก็ชอบนะรู้ก็มีปลาทุบปลาแห้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเย้ snack พี่โอ้ดูสิมีแต่ของมีประโยชน์อะแล้วไม่อ้วน
เออ ปลาทุบปลาแห้งงี้ต่างๆนานา
เออได้ขนม
ฉันก็จะมีเกลือ
คืออ๋อ
เอาไว้ เวลาเราสั่งกินปลาย่างไงเราก็ไม่ไม่เอาซอสใดๆทั้งสิ้นเลยนะเราก็จะมีเกลือของเราเนี่ยไปโรยๆแล้วก็กิน
อ่ะ พี่
แค่นั้นเองจบ
แล้วอาหารปกติพี่ที่พี่มีผักเผือกอะไรอ่ะ
อ่าผักเผือกนั่นเนี่ยก็จะเป็นเป็นมือมือเป็นมือมือไปอย่างสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ไป
อ่า
diet ใช่ปะ
ค่ะ
สมมุติว่าเราไม่ได้ diet มากแต่เราก็จะคุมกินเช่นมื้อกลางวันเนี้ยพี่ก็จะกินแบบว่าเออสลัดผัก
อืม
นะกับปลาย่างแล้วจบแล้วจะไม่กินอะไรอีกเลยนะ
ค่ะ แล้วเช้าอ่ะพี่กินอะไรอ่ะ
ไม่กินน่ะส่วนมากก็จะกินน้ำส้มกินตื่นมาเนี่ยนะก็จะกินอย่างนี้น้ำอุ่นกับมะนาว
อ่า
บีบปั๊บเงี้ยแล้วก็ดื่มไปเพื่อมันจะไปล้างไส้
อ๋อแล้วมันจะขับถ่าย
จะขับถ่ายดีแล้วก็จะกินน้ำส้มแล้วก็กินกาแฟและแค่นั้นเองนะกาแฟดิฉันก็เขาเรียกว่าหญ้าหวาน
อ๋อ อ่า อ๋อ เออเออ
แทนน้ำตาลก็ใส่เข้าไปแทน
คือถ้าอยากมีหวานเนี่ยใช้ใช้อันนี้หญ้าหวานเอา
อ่า
นิดใส่แค่นิดเดียว
ใส่แค่นิดเดียวก็หวานแล้ว
อ๋อ
อย่างเงี้ยพอละ
พี่ อิ่มไหม
เราก็ต้องบอกเราว่าอิ่ม
ทุกวันอะ เรื่องนี้เราบอกตัวเองได้ด้วยเหรอ
เออว่าอิ่มแล้วนะ
บอกตัวเองว่ากินเข้าไปอิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้ว เออพอละอย่างเงี้ยอย่างเวลาพอไปกองเงี้ยนะเราก็จะมักจะเดินไปตามที่แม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 ่ครัวเขาทำอาหารนะวันนี้ทำอะไรกินแหมมันก็ดีใจนะอุ้ยคุณม้ามากินอาหารมีไข่พะโล้มีผัดพะแนงมีด้วยนะเออสบายใจ
อ่า อ่าอ่า อ่า เออ เออ
ดูเสร็จแล้วก็กลับมาแล้วก็มานั่งกินของตัวเองแล้วก็มโนไปแล้วก็ แล้วก็ไปนั่งข้างๆพวกเธออ่ะเมื่อเวลาเธอกินข้าวฉันก็กินฉันก็มโนฉันแปลว่าเอออร่อย
เออเออ ใช่ อ๋อพี่ใช้การดูอาหารคนอื่น
เออ
และคิดว่าเราอ่ะได้กินแบบของเขาแต่เราอ่ะกินของของเรา
อ่า
โถพี่
พอละ
เหรอ
ไม่งั้นมันไม่ได้อย่างนี้สิไม่งั้นมันเละอ่ะโหมันตัดใจมากเลยว่ะแม่
มันต้องตัดใจใช่ป่ะ พี่ทำมานานยังกี่ปีแล้ว
ทำมาเป็นสิบปีแล้วนะ ทำอย่างเงี้ยถ้าไม่งั้นละเละไปแล้วนะ
เออถ้าไม่ไม่งั้นก็ไม่ทรงนี้เพราะว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยจะมีหุ่นที่ดีได้สุขภาพดี
รูปร่างอ่ะ เออ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คืออาหารที่ดี
ถูกต้องสิ่งที่นำเข้า
ออกกำลังเนาะ
input เขาเรียกว่า input เข้าไป
เออ เราต้องกินให้ดี พี่ม้าเคยแบบมันต้องมีวันตะบะแตกบ้างอะ
สำคัญ
cheat day อะคือแบบเป็นวันที่แบบโกงนิดนึงอะ
มี มีไม่ใช่ไม่มีเช่นตอนไปต่างประเทศ
เออ
เอออย่างเงี้ยเขากินเขากินกินก็กิน
สมมติไปฝรั่งเศส
เออเขากิน นี่ต้องให้ไปฝรั่งเศสนะ กินจนแบบว่าเพื่อนตบปากอะ
ว้ายทำไมอะ
หยุดเดี๋ยวนี้อีนี่ครัวซองสี่อันแน่
เหรอ โอ้ปกติพี่ม้าไม่กินแป้งไม่กินแป้งขาวอะ
ไม่กินแป้งนะ ไม่เอาเลยโอ้ไปฝรั่งเศสไม่กินครัวซองก็โง่แล้วสิเพราะเป็นอร่อยที่สุดเลย
เออ เออเพราะอร่อย เออเออ
ตื่นมาเช้านะก็เข้าไปที่ห้องอาหารนี้แหละแล้วก็หยิบมานะตอนแรกหยิบมาสองเกรงใจไง
เออเออ
แล้วก็กินกับกาแฟ โอ้ยเอามาเอาอีกดีกว่าไว้อีกก็กินเนี่ยสี่แน่แล้วก็ไปออกกำลังกายสุดฤทธิ์เลยไปออกกำลังกายโอ้ไปออกกำลังไป burn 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 แล้ววันนี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวต้องเดินเยอะๆนะเดิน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 ช้อปปิ้ง
เออเออ โอ้โห อ๋อพอกินเข้าไปก็ต้องไป burn ออก เออเออเออ เออเดินช้อปปิ้ง
เออ และเสร็จแล้วก็กลางวันเขากินอะไรเราก็กิน
เออเพราะนานๆที
เออก็อาหารฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างงี้ก็กิน
แต่เราก็ออกกำลังกาย
แต่เราก็ต้องออกคือเจ็ดโมงนี่ต้องไปออกกำลังกายทิ้งไว้ละ
อ๋อถึงแม้ว่าไปต่างประเทศพี่ก็ยังออก
เจ็ดโมงไปเลยนะ
เออ
เออไปเลยทันทีเลยออกเลยเล่นโยคะเองบ้างทำ cross training บ้างอะไรอย่างเงี้ยสุดฤทธิ์สุดเดชเลยต้องทำเพราะว่าเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ย
เออเออ
มากสุดออกจากโรงแรมก็สิบโมงเราไม่ได้ไปแบบทัวร์เนาะเออแล้วก็มากสุดแล้วก็ออกจากโรงแรมสิบโมงเงี้ยโอ้ยก็เจ็ดโมงไอ้พวกมันนอนเหรอ
อ่า
ก็ไปออกกำลังกาย
อ๋อในระหว่างที่คนอื่นนอนอืดกันอยู่
เออ
พี่ม้ากระเด้งตัวเองเพื่อไปออกกำลังกายก่อนละ
อ่า ใช่ พอหลังดินเนอร์ปั๊บ
อ่า
มันจะไปนู่นไปนี่ต่อฉันก็เริ่มอย่างเงี้ย
หงอยหงอยเออแล้วก็หลับไป
โอ้ฉันไม่ไหวฉัน ฉันไม่ไหวฉันไม่ไหวเออจะไปละ
เพราะกินเออเพราะกินเข้าไปเยอะด้วย
เออกินเข้าไปเยอะด้วยแล้วก็เช้ามันก็ตื่นเช้าไปออกกำลังกายไงมันก็นี่
อ๋อเข้าใจ
อยากหลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
หลายคนบอกความสุขของเขาคือการกิน
เออใช่
แล้วความสุขของพี่ม้าคือการกิน
แต่งตัว
อ๋อเราพอมีหุ่นดีสุขภาพดี่
ใช
พอใส่อะไรสวยเรามีความสุข
มากมีความสุขมากเสื้อผ้าตั้งแต่เมื่อชาติที่แล้วก็ยังใส่ได้อยู่อะไรเงี้ย
เออเออเออ
happy มาก
หุ่นพี่ม้าไม่เคยเปลี่ยนเลยเหรอ
เออก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
เออ
ก็คือขยายมาเบอร์หนึ่งอะ
เออ
เพราะว่ามันแก่แล้วไง
แค่เบอร์เดียว
เบอร์หนึ่งอ่ะก็หงุดหงิดนะ
โถพี่ดีแล้วตอนนี้ดีแล้วสวยแบบว่ามีน้ำมีนวล
เหรอก็พยายามจะเอากลับพยายามจะเอากลับไปให้มันแบบว่า skinny เหมือนตอนสาวๆนะทำเท่าไหร่ไม่ได้หมอบอกก็ไปตายแล้วเกิด
วายวายพออย่า
หนูเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก
เออ
ตั้งแต่จำความได้คือพอเข้าวงการเนี่ยเราก็แบบเป็นคนดูแลครอบครัว
อ๋อ
หาเลี้ยงทุกคน
เออ
ไม่ว่าตอนเล่นลิเกตอนอายุสิบสองก็หาเลี้ยงทุกคน
เออ เออ พี่ม้าอะไรมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่ม้าได้ต้องมาดูแลสุขภาพและรูปร่างตัวเองมากขนาดนี้ค่ะ
เอางี้นะก่อนเริ่มต้นเลยนะก็ไม่ได้เป็นคนดูแลอะไรขนาดนี้นะแต่อยู่มาวันหนึ่งนะตอนนั้นจำได้เลยว่าอายุประมาณสักยี่สิบหก
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเราเริ่มเป็นนางแบบที่ดังมากเนาะ
เออเออ
แล้วอาชีพของเรานี่มันก็จำเป็นที่ต้องใช้เรือนร่างใช่ไหม
เออ
เออแล้วแบบว่าแล้วเราก็ใส่ใส่เสื้อผ้าทุกคนก็ยอมรับว่าสวยงามเพราะรูปร่างดีเราก็บอกว่าเออจะทำยังไงให้มันอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืมอืม
ยุคของพี่เนี่ยเป็นยุคที่มีแอโรบิกเข้ามา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออตอนนั้นอ่ะเออมีฟิตเนสเกิดขึ้น
อ่า
เราก็เลยบอกเอออย่างนั้นก็ไปฟิตเนสดีกว่าเราก็ไปเต้นแอโรบิกนั่นน่ะก็ดูแลตั้งแต่อายุยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดนะประมาณนั้นน่ะ
อ่า ค่ะ อ๋อพี่เริ่มจากแอโรบิกมาก่อนเลย
แอโรบิกเลยก็เต้นวินาศเลย
โอ้โอ้
ก็มีความรู้สึกเออชอบดีสนุกดี
เอาแล้วทำไมจากแอโรบิกพี่มาโยคะคะ
ก็เข่าพังไง
อ๋อเต้นมาก
เต้นมากไปไงเข่าพังเลยอ่ะ
โธ
เออเต้นมากไปเข่าพังก็เดินเดินแล้วทำไมมันหัวเข่ามันเสียวแป๊บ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 
อ๋อ
แล้วจะทำยังไงดีไปหาหมอหมอก็บอกอุ้ยคุณม้าไม่เป็นไร
เออ
ผ่าเข่าง่ายมากเลยเปลี่ยนแป๊บเดียวเสร็จ โอ้ไม่เอาไม่บอกไม่อยากเปลี่ยนนะหมอหมอก็
พี่ก็เปลี่ยนเข่ามาแล้วเหรอ เออเออ
หมอก็บอกก็อย่างนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนการออกกำลังกาย
อ๋อ
จากอะไรที่มันกระแทกกระแทกกระแทกเพราะอายุเยอะเนี่ยก็ไปเล่นอะไรที่มันเบาขึ้น
อ่าอ่า เออเออ
ก็พยายามที่จะทำอะไรดีนะที่มันเบาลงไม่ใช่เป็นการกระแทกในลักษณะแบบนี้ก็ก็ไปเล่น
เออ
cross training บ้างไปเล่นปั่นจักรยานบ้างไปนู่นนี่มั่งมันก็ยังไม่ดีขึ้น
อืมอืม
ก็เดินผ่าน e คลาสโยคะมาตลอดเวลาก็ไม่เข้าสักทีเพราะมันเบื่อมันไม่อยากจะแบบหายใจเข้า
อ่า อ่า ช้าดูมันช้าเออ
หายใจออก
แล้วเราเป็นคน hyper
เออแล้วเราก็จะแบบห้าหกเจ็ดเงี้ยแล้วมันมันเงี้ยอ้าวไงดีวะอ่ะเข้าก็เข้า
เจ็ดแปด เออ
ก็เลยเข้าไปเล่นเข้าไปเล่นก็เล่นล้มไปล้มมาอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรเงี้ยเอาฝึกไปเอาเอาชนะมันให้ได้
อ่าอ่า เออเออ
ก็ฝึกไปจนถึงไปตอนประมาณประมาณหกเดือนผ่านไปก็เดินไปไหนมาไหนก็เอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมเข่าเราถึงไม่เสียวแป๊บๆแล้ว
เออมันหาย
เอ๊ะทำไมมันหายไปไหนแล้วเพราะว่าหมอบอกว่าเราต้องการสร้างกล้ามเนื้อ
เออ เออ
เพื่อที่จะทำให้มันเนี่ยไอ้ไอ้พวกรอยต่อรอยจอยส์เนี่ยมันมันไม่สึกกร่อนไงมันก็จะไปช่วยประคบประหงมไม่ได้
ค่ะ เออ
โหแค่นั้นเองแหละก็เลยประวารณาตัวว่าจะเล่นโยคะไปจนมันตายอ่ะ
เออ โอ้โห ทุกวันนี้นะพี่ม้านะมีท่ายากเยอะแยะมากมาย
เก้าปีจะสิบปีแล้วนะ
อืมพี่ม้าเคยป่วยไหม
เคยป่วยไหมเคยเคยต้องบอกว่าเคยเป็นหวัดดีกว่า แต่ว่า
อ๋อ
ล้มหมอนนอนเสื่อป่วยเข้าโรงพยาบาลนี่ไม่เคยเป็น
โอ้
เออเนี่ยอย่างเงี้ยมีคนเขาก็ชอบถามบอกว่า
อ๋อ อ่า
เออเคยไปเช็คสุขภาพนู่นนี่มันไหมทุกคนก็คิดว่าคนอย่างดิฉันนี่คงจะต้องเช็คสุขภาพกันแบบสุดฤทธิ์นะต่อปี
ค่ะ เออเออ
ขอบอกนะไม่เคยเลยว่ะ
เหรอ
เออไม่เคยไปเช็คสุขภาพเลยแต่ใช้วิธีการอะไรรู้ไหม
เออ ค่ะ
นั่งนิ่งๆแล้วก็พิจารณาตัวเอง
เออ
เออก็ลองพิจารณาดูว่ามันมีอะไรที่ที่มันมีความรู้สึกว่า ติดขัดไหมเช่น
ค่ะ
ลมหายใจของเราระบบการหายใจของเราขับถ่ายเป็นยังไง
อืม อืม อ๋อ
เออรู้สึกอึดอัดตรงไหนมวนเมินไหมปวดเมื่อยอะไรหรือเปล่าหรือว่าไม่เคยปวดหัวนะชีวิตนี้ไม่เคยปวดหัวไม่เคยปวดหัว
อ๋อ โอ้ไม่เคย เขาบอกไมเกรนคืออะไรเราไม่เข้าใจ
ไม่รู้จักไม่เข้าใจปวดหัวเป็นยังไงไม่เขาไม่รู้ไม่รู้เพียงแต่ว่า
ปวดหัวข้างเดียวไม่ไม่มี อ๋อ
ถ้ารู้สึกว่าพักผ่อนน้อยปั๊บณณณเวลาทำงานปุ๊บเนี่ยพอมันมีความรู้สึกตัวเองง่วงหรือไงเงี้ยนะ ดิฉันเริ่มปั๊บหลับแล้วป๊อกแล้วหลับเลยแล้วหลับหลับเลยเดี๋ยวนั้นเลยนะ
เออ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 
พอถึงปั๊บตื่นมาปุ๊บ fresh
อ๋อ
ทันทีคือขอให้ได้พัก
สักนิด
สักนิดหนึ่ง
ระหว่างวัน
ได้แล้วดิฉันก็จะแบบว่าโอ้โหลุยต่อได้อีกเยอะแยะมากมาย
พี่ม้าคนที่เขาดูอยู่ตอนนี้รู้สึกว่า พี่ม้าดูแลตัวเองมาตั้งแต่ยี่สิบกว่าถ้าเขาอยากจะเริ่มดูแลตัวเองแต่แบบตอนนี้ก็สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบมันยังทันไหมอะพี่
เพื่อนดิฉันคนหนึ่งนะตอนที่ฉันออกกำลังกายแล้วฉันก็บอกกับเขาบอกว่ามาที่มาเต้นอาราบิกสิชีก็บอกว่าฉันไม่ไหวอ่ะฉันไม่ชอบอ่ะ
เออ
มันไม่ถูกจริตน่ะไปแบบว่าปุ๊บปั๊มปั๊มปุ้มปั๊มอะไรเงี้ยอ่ะพออีกสักพักมาสิมาสิจนกระทั่งชีก็แบบว่าตัวเบอะบะเบอะบะอ้วนอย่างเงี้ยนะเป็นต้นพอวันหนึ่งนะดิฉันก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเธอไม่ยอมออกกำลังกายแต่ไม่รู้อะไรมันดลใจตอนนั้นนางอายุห้าสิบแล้ว
เออ เออ อ่าอ่า ค่ะ
นางก็อยู่ๆนางก็ไปเล่นโยคะ
อืมอืมอืม
เออพอนางไปเล่นโยคะเล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไปผลปรากฏว่าอุ้ยรูปร่างดีเช่นกระเดบ ปุ๊บปั๊บกลายเป็นครูโยคะ
อ้าวเริ่มตอนห้าสิบ
เออ
ก็ทัน
ก็นี่ไง
อ๋อเหรอ
คุณจิอัชราพันธ์
อ้าวเหรอ คือป้าจี
อ่า นี่ไง
โอ้เพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้แต่ขอให้คุณเริ่มเถอะ
ได้ อ่าขอให้คุณมีวินัยเถอะ
อืมงั้นพี่ม้าบอกถึงเคล็ดลับของการที่มันจะดูแลสุขภาพทั้งเรื่องการกินและออกกำลังกายให้มันสำเร็จมันคืออยู่ตรงไหนพี่ม้า
อยู่ที่ว่าเรารักตัวเองไหม เราถามตัวเราเองก่อนอันดับแรกเลยเรารักตัวเราเองไหม
อืม ค่ะ
ตราบใดที่เราเรา เรารู้สึกว่าเราต้องรักตัวเองไม่อยากให้ตัวเราเป็นอะไรและไม่เป็นภาระให้กับใคร
ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
วันนี้
วันนี้เริ่มเลยค่ะ
อืม
นั่นแหละแล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะอานิสงส์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นจากการที่เราดูแลตัวเองอย่างนี้แหละค่ะดิฉันอายุอย่างเงี้ยหกสิบแล้วทุกคนก็มองไม่ออกว่าดิฉันอายุหกสิบดิฉันไม่ได้หมายว่าไปหาหมออยู่ตลอดเวลาแล้วดึงขึงไปจนถึงไหนก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น
อืม ค่ะ อืม
แต่อานิสงส์ของการดูแลตัวเองด้วยวิธีการรับประทานและการออกกำลังกายอย่างอย่างเต็มที่มันคืออานิสงส์ที่ทำให้เมื่ออายุถึงตรงนี้แล้วดูไม่แก่แล้วไม่เหี่ยวแล้วไม่มีริ้วแล้วเราไม่เหี่ยวเราไม่ไม่มีเซลลูไลท์อะ
อืม ใช่ ตึงมาก
เออเพราะว่าท่าโยคะเนี่ยที่คุณเห็นว่ามันยากเหลือเกินที่มันบิดกันแบบสุดฤทธิ์นั่นก็คือการทำให้เซลลูไลท์มันแตกกระจายไปหมด
โอ้ เออเออ อ่า นี่คือเคล็ดลับ
เข้าใจไหมใช่คือคือต้องทำอ่ะไม่ทำก็ไม่ได้
อืม ของแบบนี้จะจ้างให้แบบเอาไปออกกำลังกายให้หน่อย
เออ
ไม่ได้
เออหรือว่าอยู่ๆหลับไปแล้วแบบว่าทำบุญเอาไว้เยอะแล้วตื่นมาแล้วแบบฉันใช่เลยก็ไม่ม
ตื่นมา ไม่ได้
ี
อยากได้ก็ต้องทำเอาเอง
ต้องทำทุกอย่าง
วันนี้ขอบคุณพี่ม้ามากๆค่ะ ที่มาสะกิดเตือนเราทุกคนบอกว่าเริ่มเถอะ
เริ่มเถอะ
และรักตัวเองเถอะ
ค่ะ
ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ วันนี้ขอบคุณมากสาว สองพัน ปี และเป็นไอดอลของดิฉันค่ะ พี่ม้าอรนภากฤษฎีค่ะ
<laughs> ขอบคุณ
ช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับสุดยอด organizer ของเมืองไทย พักกันครู่เดียวค่ะ